สวัสดีครับผมนะครับพี่น้องนะครับผมเกษตรกรพี่น้องเฮาผู้เลี้ยงควายทุกท่านนะครับผมนะครับมื้อนี้มาเปิดราคาควายนะครับสู่พี่น้องเฮานะครับผมอยู่กับคอกควายเสี่ยนนท์วัวซิ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้อง
ครับสวัสดีครับผม
ครับผมมื้อนี้ก็ถือว่าหาควายมาแบ่งปันพี่น้องเฮาไปเลี้ยงคือเก่านะครับผม
ครับผมพี่เก้าครับผม
ครับพี่น้องนะครับมีอยู่หลายตัวให้เรียกเลยครับพี่น้องมื้อนี้ครับผมฝากที่ตั้งเฮานะครับ
ครับ ครับที่ตั้งอยู่บ้านกันนวลอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นครับ
เบอร์ติดต่อนะครับผม
ครับเบอร์ติดต่อศูนย์เก้าเก้า ศูนย์สี่เจ็ด สี่สองสี่สี่ครับ
นะครับเบอร์นี้ก็ add ไลน์สอบถามกันได้คือเก่าเนาะครับผม
ครับผมได้ครับผม
นะครับพี่น้องพามาเบิ่งรายละเอียดกับแม่ที่แรกใหญ่ๆตัวนี้เลยครับพี่น้องครับผมนะครับผมสถานะเพิ่นนะครับตัวนี้
ตัวนี้เพิ่นสถานะเพิ่นท้องกับพ่อเพชรลำโขงในเก้าเดือนนะ
ตัวนี้เป็นแม่ท้องนะครับถือว่าท้องแก่ใกล้คลอดแล้ว
ครับผม นี่ครับ
ครับกับพ่อเพชรลำโขง
ครับผมพ่อเพชรลำโขง
นะครับเอกสารใบหลอดมีเนาะครับผม
ครับมีครบครับ
นะครับสูงไรปานใดครับแม่นี่
สูงร้อยสามสิบหกบวกลบครับ
ร้อยสามสิบหกบวกลบนะครับพี่น้องเบิ้งครับเพิ่นเป็นควายสายอ้างนะครับพี่น้องโครงสร้างกว้างนะครับพี่น้องยางไงนะครับพี่น้องเบิ้งเอานะครับอัตลักษณ์ชัดเจนหน้าตาสวยครับพี่น้องตัวนี้นะครับงามๆทั้งสี่แบงค์พี่น้องเข้าไปหลายบันไดครับ
ตัวนี้ผมเปิดไว้ห้าหมื่นเจ็ดครับ
ห้าหมื่นเจ็ดพันบาทเนาะครับผม
ครับผม
ราคานี่ก็ต่อรองได้คือเก่านะครับ
ครับได้ครับผม
นะครับพี่น้องเบิ้งเอานะครับหน้าตาวงเขาเพิ่นตาแต้มชัดเจนนะครับพี่น้องนะครับวงเขาสวยนะครับอ่องคอเอิกบักพร้าวครับคอแข้งคอขาครับพี่น้องเบิ้งเอานะครับกำไลขาดหนาหลังมีครบครับพี่น้องนะครับลำโตลำคิงครับผมนะครับเนื้อหนังดีนะครับถ่ายสวยเด้ครับพี่น้องเบิ้งครับถ่ายหางเพิ่นครับน้ำนมก็ดีครับพี่น้องเบิ้งครับหัวนมนะครับเพิ่นได้ลูกมาแล้วโตครับตัวนี้
ได้รู้ว่าสองตัวครับ
นะครับตัวที่สามอยู่ในท้องนะครับผม
ครับผม
นะครับเบิ้งเอาครับพี่น้องควายเพิ่นเลี้ยงดีครับผมควายยังสดๆอยู่นะครับเดี๋ยวจูงยางสู้พี่น้องเขาเบิ้งนะครับตัวนี้นะครับพี่น้องเบิ้งเอาสำหรับผู้ใดกำลังมองหาแม่ท้องนะครับท้องใกล้คลอดนะครับตัวนี้ถือว่าท้องแก่แล้วนะครับผมกับพ่อเพชรลำโขงได้
นะครับ ครับ นะครับใกล้คลอดแล้วครับผม ได้เก้าเดือนครับ
เก้าเดือนนะครับพี่น้องครับผมอีกบ่โดนก็สิได้เพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง
ครับผม
นะครับพี่น้องเบิ้งครับแม่ใหญ่ๆเลยครับผมนะครับเป็นแม่เดียวเด้อครับพี่น้องอันนั้นว่าเป็นลูกเพิ่นนะครับ <laughs> ไว้หน่อยหลายตัวครับตัวนี้นะครับผมเบิ้งเอา
ครับ
นะครับงามๆจังซี่ราคา ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้น
ครับผม
นะครับพี่น้องคุยกันได้คือเก่าต่อรองสอบถามกันเนาะครับผม
ครับได้ครับผม
นะครับพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ้งกับแม่ต่อไปครับ
ครับ
มาเบิ้งกันต่อครับพี่น้องครับผมนะครับกับรายการที่สองคู่นี้นะครับสถานะเพิ่นนะครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นแม่ลูกครับ ลูกตัวเมียครับผม
ตัวนี้เป็นคมแม่ลูกเนาะครับผม
ครับผม
นะครับพี่น้องตัวนี้เป็นคมแม่ลูกตัวเมียนะครับลูกสาวเพิ่นงามๆเลยครับตัวนี้นะครับลูกสาวของพ่อได้ครับ
ครับ ครับผม ครับ ลูกสาวของพ่อภูเขาไฟเลยครับ
ภูเขาไฟนะครับผมเพิ่นมีเอกสารใบเกิดเนาะครับผม
ครับผม ครับ ครบครับ
เบิ้งครับพี่น้องนะครับ
อายุ อายุสี่เข้าสี่เดือนครับ
นะครับสีขาวสี่เหลี่ยมนะครับลูกสาวเพิ่นเบิ้งครับสูงแข้งขายาวเลยครับพี่น้องนะครับ
ครับผม
ผมเบิ้งเอานะครับทรงลูกถือว่าเด็ดขาดครับแม่นี่ครับพี่น้องนะครับงามๆเลยครับแม่เพิ่นสูงไรเป็นเลยครับ
แม่สูงร้อยสามสิบเก้าบวกลบครับ
ร้อยสามสิบเก้าบวกลบนะครับพี่น้องเบิ้งครับความสูงแล้วก็ความยาวแม่เพิ่น
ครับ
นะครับ พี่น้องนะครับผลงานมีให้เห็นชัดเจนนะครับ เบิ้งเอานะครับสำหรับลูกสาวเพิ่นนะครับตัวนี้นะครับถือว่าทรงลูกอีกแม่หนึ่งเลยครับแม่พันธุ์ตัวนี้นะครับเบิ้งครับพี่น้องอัตลักษณ์เพิ่นนะครับผิวดีสีสวยครับพี่น้องเบิ้งครับนะครับงามๆเลยครับตัวนี้นะครับตอนนี้แม่เพิ่นก็ผสมไปครับ
แม่เพิ่นรอผสมครับผม
นะครับสถานะก็คือท้องว่างอยู่ครับพี่น้องมักตัวใดจังเอาไปเลือกใส่เอาเลยนะครับผมเพราะว่าลูกเพิ่นก็ยังน้อยอยู่นะครับพี่น้องนะครับลูกเพิ่นยังน้อยอยู่ครับพี่น้องผมนี่งามๆจังซี่นะครับผมแบ่งปันพี่น้องเฮาไว้หลายปานใดครับ
ครับผม แม่นครับ ครับผม ตรงนี้ผมเปิดไว้ห้าหมื่นห้า
ห้าหมื่นห้าพันบาทเนาะครับผม
ครับผม
นะครับพี่น้องก็คุยกันได้อีกคือเก่า
ครับคุยกันได้ครับ
นะครับคันมักนำกันนะครับพี่น้องครับโทรมาต่อรองราคากันได้
ครับ ได้ครับ
นะครับเบิ้งครับแม่เพิ่นนะครับพี่น้อง
จ้ะ
นะครับวงเขาสวยครับวงเขาเปิดสวยนะครับหน้าตางามครับพี่น้องนะครับอ่องคออึกปักเผาครับพี่น้องคอแข้งคอขานะครับพี่น้องเบิ้งครับลำตัวยาวดีได้สูงได้ยาวครับแม่เพิ่นนี่แล้วก็ที่สำคัญเบิ้งครับน้ำนมนะครับพี่น้องน้ำนมดีนะครับแม่นี่นะครับเต้านมใหญ่นะครับถ่ายหางครับพี่น้องงามนะครับผมเดี๋ยวจูงยางสู้พี่น้องเขาเบิ้งจักหน่อยนะครับผมนะครับโคมนี่รายละเอียดเพิ่นก็คือเป็นโคมแม่ลูกตัวเมีย
ครับผม
นะครับผมลูกสาวของภูเขาไฟเนาะครับ
ครับผม
นะครับอายุได้ประมาณ
อายุสี่เขาสี่เดือนนะครับ
สี่เขาสี่เดือนนะครับพี่น้องเบิ้งครับนะครับงามๆจังซี่เลยครับผมพี่น้องนะครับผู้ใดหาอยู่นะครับพี่น้องครับผมนะครับสามารถมาต่อรองกันได้นะครับผมหรือมาเบิ้งตัวจริงได้นะครับพี่น้องคันมักน้ำกันกะผมมาคุยรายละเอียดนะครับทางไลน์หรือว่าทางเบอร์โทรก็ได้ครับพี่น้องนะครับงามๆเลยครับหูนะครับลูกสาวเพื่อนนี่
แม่นเชื่องครับ
บ่ย่านคนนะครับพี่น้อง
<laughs>
เด่นได้เบิดสุหมองครับจับได้เบิดนะครับผมผมนี่ราคาบ่แพงครับพี่น้องตัวนี้เนาะครับผมทองคมนี่เปิดไว้ที่
ครับผม ห้าหมื่นห้าครับ
ห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับผมต่อรองคือเก่าครับพี่น้องบริการรวมส่งนะครับผมนะครับพี่น้องคันมักกะโทรมาครับผมนี่เดี๋ยวพาไปเบิ่งกับแม่ต่อไปครับครับพี่น้องนะครับมาเบิ่งกันต่อครับผมนะครับกับรายการที่สามคู่นี้นะครับผมรายละเอียดเพิ่นนะครับ
นะครับ ครับผม ครับผม ตัวนี้ก็เป็นแม่ลูกตัวเมียคือกันครับ
นะครับตัวนี้ก็เป็นโคมแม่ลูกคือกันนะครับพี่น้องครับผมนะครับเบิ้งลูกสาวเพิ่นครับนะครับพี่น้องนะครับลูกสาวย่างงามเลยครับตัวนี้นะครับผมนะครับลูกสาวของพ่อได้ครับตัวนี้
ครับผม ครับ ตัวนี้เป็นลูกสาวเจ้าซันนะครับ
ลูกสาวเจ้าสั้นนะครับพี่น้องครับผมนะครับเบิ้งครับท้ายหางเบิ้งครับพี่น้องเงาหางย่างใหญ่เลยครับผมนะครับที่สำคัญกระดูกแข้งขานะครับพี่น้องเบิ้งครับไว้หน่อยตัวนี้กระดูกแข้งขาใหญ่นะครับพี่น้องท้ายกกหางเบิ้งครับพี่น้องครับผมนะครับเงาหางบักใหญ่เลยครับผมนะครับลูกสาวเจ้าสั้นได้ยักเดือนครับตัวนี้
ครับ ได้ห้าเดือนครับผม
นะครับได้ห้าเดือน
ครับผม
นะครับเบิ้งแม่เพิ่นครับพี่น้องแม่เพิ่นสูงไรปานใดครับ
แม่สูงร้อยสามสิบเก้าบวกลบครับ
ร้อยสามสิบเก้าบวกลบนะครับผมนะครับควายนะครับเบิ้งครับพี่น้องตัวนี้นะครับแม่เพิ่นท่ายังโด่งอยู่ครับคู่นี้ก็คือควายที่สูงได้อีกหลายครับพี่น้องแม่นี่ครับผม
ครับ เพิ่งลูกแรกครับแม่น
เป็นควายลูกแรกเนาะครับผม
นะครับ
นะครับเบิ้งครับตอนนี้สถานะแม่เพิ่นเป็นไงครับ
ก็รอผสมครับผม
นะครับก็คือท้องว่างอยู่นะครับพี่น้องมักตัวใดก็จังเอาไปเลือกใส่เอาเลยครับผม
แม่นครับผม ครับ
นะครับเบิ้งครับคู่นี้พี่น้อง ยังงามเลยครับผมนะครับงามๆเลยครับพี่น้องเบิ้งครับอัตลักษณ์เพิ่นนะครับคมนี่คมท้องเปิดแบงค์ไว้หลายปานใดครับ
ผมนี่ผมเปิดไปเจ็ดหมื่นห้าครับ
เจ็ดหมื่นห้าพันบาทเนาะครับผม
ครับผม
นะครับพี่น้องเบิ้งนะครับผมเจ็ดหมื่นห้าพันบาทเท่านั้นราคาเปิดไว้นะครับเบิ้งหน้าตาแม่เพิ่นสวยครับพี่น้องหูใบตองซาดนะครับตาแต้มแก้มจ้ำนะครับคออ่อง ถุงน่องขาวครับพี่น้องเบิ้งครับนะครับแข้งขา นะครับการส่งลูกเพิ่นนี่ครับพี่น้องบ่ผิดหวังเลยครับตัวนี้ นะครับลูกตัวเมียย่างงามเลยครับพี่น้องครับ เบิ้งท้ายแม่เพิ่นนะครับพี่น้องท้ายหางสวยครับผมนะครับท้ายสวยหางดีนะครับเดี๋ยวจูงยางจักหน่อยนะครับผม นะครับจูงยางสู้พี่น้องให้เบิ้งจักหน่อยนะครับพี่น้องเบิ้งเอา ครับผมผู้ใดหาโคมแม่ลูกนะครับนะครับพี่น้องโคมนี่แม่ลูกตัวเมียเป็นลูกสาวของเจ้าซัน
ครับผม
นะครับเอกสารใบเกิดนี้เนาะครับผม
ครับมีครับผม
นะครับพี่น้องเอกสารใบเกิดเพิ่นมี นะครับผมแต่ว่าหลอดเพิ่นเหียเนาะครับผม
แม่นครับหลอนคือเป็นปล่องมันเหี่ยไปไสบุ
นะครับพี่น้องเพิ่นเฮ็ดหลอดเหียแล้วมั้งครับยังแต่ใบนะครับผม
มีแต่ใบ ครับ ครับเหลือแต่ใบผมก็เอา
พี่น้อง นะครับผมเบิ้งเอาครับพี่น้องครับผมนะครับเบิ้งโตเพิ่นเอารถครับนี่
แม่นครับก็เบิ่งโตมันเอาโลด
นะครับแข้งขาอ่องคอนะครับพี่น้องเบิ้งครับย่างงามเลยครับปูนี่นะครับผมท้องคมนี่นะครับแม่เพิ่นสูงอยู่ร้อยสามสิบเก้าบวกลบ
ครับผม
นะครับผมเบิ้งครับพี่น้อง
เซิงกันแล้วบัด
นะครับหูเลยครับผมนะครับจับมึงได้ก็ได้คือกันนะครับพี่น้องปูนี่ก็ได้
โอ้ยบ่แม่นมันสิอันนั้นล่ะติอยากเซิงแล้วติบัด
นะครับผมเบิ้งครับการส่งลูกเด็ดขาดอีกแม่หนึ่งนะครับผมเปิดราคาไว้ที่
เจ็ดหมื่นห้าครับ
เจ็ดหมื่นห้าพันบาทเนาะครับผม
ครับ
ราคานี่ก็คือเก่าครับพี่น้อง
ค้าก็คุยกันได้คือเก่าครับ
นะครับคันมากำกันก็คุยกันเนาะครับผม
ครับผม
นะครับโทรมาคุยต่อรองราคากันครับพี่น้องครับผมราคาสุดท้ายแล้วก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องต่อเอานะครับคันมากำกันก็โทรมาครับพี่น้องนะครับหรือว่าอยากเข้ามาชมตัวจริงก็มาได้เนาะครับ
ครับ เข้ามาได้ครับ
นะครับ มาได้ที่อำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นนี่แหละครับพี่น้องครับผมนะครับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้สากอนครับพี่น้องคันบ่ชัดเจนหม่องใดจังโทรสอบถามเพิ่มเติมได้
ครับผม ครับ
นะครับมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามทุกท่านละครับผมขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม